เดี๋ยวระดับมัธยมเดินออกมาเลยนะคะ มัธยมปวชค่ะ น้องๆเดินมาด้านข้างเลยค่ะ มัธยมปวชค่ะ ตามลำดับเมื่อเช้าที่พี่ผู้ชายพี่ชัยนะคะหนึ่ง เด็กชายอัธชัยค่ะสอง เด็กชายธนดลเท้าแก้วสามเด็กหญิง บัวพรทิตาบัวขาวสี่ นายธนพลสุบุญ ห้านะคะเด็กหญิงพรชนกชันชนะหก นางสาวอภัสราจันทบ เจ็ด นายอิทธิพลรุ่งโรจน์